คลิปนี้พาพี่ๆทุกท่านมารับชม Mazda CX-3 เข้าใหม่ครับ ชมสีขาวด้วยนะครับ กับเลขไมล์แค่ 76,000 โลนะครับ คันนี้เป็นรุ่นรองท็อปตัว 2.0 Blade Plus นะครับ ราคาเสนอขาย 529,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 ครับชมคันนี้ระบบเซ็นเซอร์เนี่ยมีให้รอบคันเลยด้านหน้า 4 จุด ด้านหลัง 4 จุดนะครับ แล้วก็สภาพภายในสวยจริงๆฮะคุณผู้ชม บอดี้เดิมแท้นะครับ จอ touchscreen เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction มาพร้อมปุ่ม push start นะครับ ที่ชาร์จมือถือไร้สายมีมาให้ครบนะครับ ออปชั่นภายในจัดเต็มครับคุณผู้ชมนี่ฮะโอ้โหใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถสวยมือ2นะครับคลิปนี้ผมพามาชม Mazda CX-3 ครับนานๆเข้ามาทีรุ่นนี้นะครับและเป็นสีขาวด้วยนะครับสำหรับคันนี้เป็นรุ่น 2.0 Blade Plus นะครับเป็นตัวรองท็อปปี 2022 นะครับกับราคาแค่ 529,000 บาทนะครับเลขไมล์ใช้งานแค่ 76,000 โลนะครับฟรีดาวน์ได้เลยครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 9,000 ถ้วนนะฮะตลอดอายุสัญญาดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 2.39% นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมนะครับว่า Mazda CX-3 คันนี้สภาพภายในเป็นยังไงนะครับแล้วก็ออปชันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับจัดมาเต็มๆล้นๆแน่นอนครับสำหรับคันนี้รับประกันให้นะครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาใครที่หา CX-3 สีขาวไว้ใช้งานนะครับคันนี้สวยกริบจริงๆครับชมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพาไปชมตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับได้มาเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับเปิดปิดระบบออโต้นะครับสำหรับเซ็นเซอร์เตือนความปลอดภัยนะครับมีให้ถึง4จุดด้านหน้านะครับแล้วก็4จุดด้านหลังเรียกได้ว่ามีรอบคันครับผู้ชมสำหรับความปลอดภัยนะครับคันนี้นะครับไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ตรงนี้ครับผู้ชมอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับซ้ายขวาเลยนะครับสำหรับคันนี้ป้ายทะเบียน2ขอฮ5079นะครับแนะนำว่าให้แคปไว้นะฮะแล้วก็ทักมาติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับ Mazda CX-3 เนี่ยนานๆเข้ามาทีนะครับผมเพิ่งเห็นคันนี้เป็นคันแรกนะครับผู้ชมนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์นะครับนี่ครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆนะครับคมสวนผิวพรรณบอดี้เงางามครับชมนะครับไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดแต่อย่างใดครับคันนี้นะครับสำหรับกระจกด้านข้างนะพับและเก็บแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะฮะและนี่ครับยังตกแต่งมาด้วยโลโก้ Mazda โครเมียมตรงนี้นะครับสวยจริงๆนะสำหรับตัว CX-3 นะครับกระจกเนี่ยก็ part เดิมทั้งหมดนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับคันนี้มือเปิดนะครับมีกันรอยให้ด้วยนะครับแล้วก็กุญแจรองรับ smart keyless นะครับ นี่ครับกระจกนะ part เดิม Mazda นะครับทุกบานเลยนะชมคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้ครบนะครับนี่สำหรับตัวล้อนะครับได้มาเป็นล้อแม็กนะครับรมดำมาแบบนี้ขอบ 16 นะฮะดิสเบรกติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับรัดมาด้วยยางดันลอปครับชมดอกยางลึกๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับช่วงล่างเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดนะครับนี่ไม่มีประวัติจมน้ำมาแน่นอนนะครับรถที่เพชรยนต์คัดเข้ามาขายนะครับไม่มีผิดหวังครับรับประกันคุณภาพรถด้วยรางวัลการันตีอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ Champion of the Year นั่นเองนะครับสำหรับไฟท้ายเนี่ยเขาได้มาเป็น LED Light Guiding รมดำมาแบบนี้นะครับโฉบเฉี่ยวแบบตาเหี่ยวเลยครับชมนะครับ โลโก้ Sky Active G นะครับมีเข้ามาให้นะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยถือว่าประหยัดสุดๆด้วยนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ถึง 4 จุดได้มาเป็นท่อคู่ด้วยครับชมนะครับMazda CX-3 นะครับมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะฮะรีบติดต่อผมเข้ามาก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปนะครับที่ 0888994496 นะครับหรือจะ add Line ID ก็ได้นะฮะ topprp92 นะครับยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับ กระจกด้านหลังนะครับก็ part เดิมนะครับ Mazda นี่ฮะเห็นไหมฮะโลโก้นะครับไล่ฝ้ามาชัดๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนให้นะครับเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin ไฟเบรกตัวที่ 3 อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับสติกเกอร์ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครไม่เอานะฮะสามารถแกะออกได้นะครับ อ่ะเปิดด้านท้ายมานะครับนี่ครับโอ้โหเก็บของได้ค่อนข้างกว้างเลยครับชมนะครับเป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานแล้วก็ความประหยัดน้ำมันของเขานะครับต้องบอกว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ และคันนี้นะครับแผ่นรองยางเนี่ยติดตั้งมาให้ครบนะครับที่เก็บสัมภาระต่างๆกว้างขวางนะครับเบาะผู้โดยสารตอนที่2นะฮะตรงกลางตรงนี้เนี่ยสามารถพับได้ด้วยนะครับคล้ายๆกับตัว Yaris Cross ครับผู้ชมนะครับ ไอตัว Yaris ที่มันเป็นชุดแต่ง Cross อะนะฮะคล้ายกันมากแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะยกสูงมากกว่านะครับโฉบเฉี่ยวมากกว่าความคล่องตัวเนี่ยมากกว่าและเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับอัตราการเร่งก็ดีกว่าเช่นกันนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับนี่ครับหัวน็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับสปอตเป็นอาร์คเรียงสวยแบบนี้เลยนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับมือเดียวประวัติศูนย์เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากๆนะครับโช้คค้ำฝาท้ายก็อยู่สภาพเดิมคันนี้รถปี 2022 ไม่มีประวัติการเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่า จิ้มด้านหน้าจิ้มด้านหลังจิ้มด้านข้างมาแน่นอนนะครับสบายใจได้นะครับถ้าเกิดว่าจิ้มเข้าโครงสร้างหรืออะไรยังไงมาเราไม่รับซื้อเข้ามาแน่นอนนะสบายใจได้นะครับคันนี้นะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับผมได้นะครับผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ที่ไหนนะครับผมมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านเลยนะครับมาอีกทีนะฮะวันรับรถรอผลอนุมัติอย่างเดียวได้เลยนะครับหรือถ้าจะซื้อสดนะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะขอบอสให้คันนี้ไม่เก็บแวตเลย นะปกติซื้อสดต้องเสีย VAT นะครับแต่ว่าคันนี้ผมไม่เก็บ VAT นะครับต้องบอกว่ารีบเลยนะครับเซลล์ท่านอื่นเก็บ VAT หรือไม่เก็บผมไม่รู้นะครับแต่ผมเนี่ยไม่เก็บ นะฮะ ใครซื้อสดมาได้เลยนะครับยินดีเลยนะฮะ นี่ครับกระจกนะครับ part เดิม Mazda นะครับนี่ทุกบานเลยนะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยขูดขีดแต่อย่างใดผิวพรรณ body พี่ๆดูไม่มีรอยบุ๋มรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับคันนี้สภาพเดิมทั้งคันแน่นอนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างคันนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงรถคันนี้ปี 2022 นะครับกับเลขไมล์แค่ 76,000 โลพี่ๆนะครับ ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับนี่ครับบริเวณโครงสร้างสปอตเม็ดอาร์คนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับสปอตเม็ดเนี่ยเรียงสวยนะครับเป็นเม็ดแบบนี้เลยฝั่งนี้ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยฮะชมนะครับเหมือนพี่ๆได้มือหนึ่งป้ายแดงไปใช้งานเลยนะครับนี่นะสบายใจได้นะครับภายในกว้างๆนะฮะนี่ครับน็อตเสาบีนะครับก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับหัวน็อตนะครับทั้งบนและล่างเลยนะครับ scuff plate นะฮะอยู่สภาพเดิมแบบนี้เป็นโครเมียมนะครับเป็นโลโก้ CX-3 นะครับนี่ รายละเอียดตัวรถทุกจุดนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบคันประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้เลยนะครับหากพี่ๆอยู่ใกล้ๆนะครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับสามารถเข้ามาทดลองขับคันนี้กันก่อนได้นะครับสีขาวต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆนะฮะได้คันนี้ไปใช้งานนะครับโอ้โห Mazda 2นะครับช่วงนี้ ขออภัยครับ Mazda 3นะครับช่วงนี้เนี่ยก็ maintenance ก็ไม่แพงนะครับ ศูนย์เนี่ยก็เกิดขึ้นอยู่ทุกจังหวัดอยู่แล้วนะฮะนะ ศูนย์บริการนะครับมีทั่วประเทศแล้วนะครับสำหรับตัว Mazda นะครับไม่ต้องห่วงเลยเอาเข้าเช็คศูนย์ต่างๆ maintenance กันได้ทุกระยะแน่นอนนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับโอ้โหสปอตเม็ดอาร์นะครับเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้เช่นเดิมนะครับนี่นะ พาชมกัน4บานเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับรถที่เพชรยนต์ของเรานะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก่อนนำรถเข้ามาขายนะฮะเรามีทีมช่างนะครับตรวจสอบให้นะครับแล้วก็ก่อนปล่อยรถเนี่ยมีทีมช่างจากภายนอกนะครับมาตรฐานเยอรมันชิคเชอร์หรือว่า Apple Auction เนี่ยเขามาตรวจรถให้ครอบคลุมถึง274จุดรอบคันนะครับนี่พี่ๆดูน็อตเสาบีนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับทุกอย่างสติ๊กเกอร์บอกความดันลมยางนะครับอยู่สภาพเดิมไม่มีรอยแกะแงะนะครับใหม่จริงๆครับคันนี้นะสวยกริบเลยนะครับสำหรับแผ่นเพจนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถตรงเล่มแน่นอนนะฮะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ ของเราซื้อสดเข้ามานะครับเล่มเนี่ยอยู่ที่เพชรยนต์แน่นอนนะครับภาษีพรบนะครับเราดูแลให้ทั้งหมดนะฮะพี่ๆไม่ต้องเสียค่าต่อภาษีอะไรต่างๆเลยนะครับ ซื้อรถไปนะครับใช้งานอย่างเดียวครับชมนะฮะ ของเรานะครับมี warranty ให้นะครับรับรถไปนะครับภายใน 30 วันเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรระบบไฟระบบเกียร์นะครับระบบแอร์นะครับระบบเครื่องยนต์ทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะครับพี่ๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดว่าเลย 1 เดือนไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ด้วยนะครับครอบคลุมอะไหล่274 จุดนะครับตัวนี้เหมือนพี่ได้ warranty ศูนย์เพิ่มไปนะครับ1ปีเต็มมูลค่า 20,000 บาทผมแถมไปให้ฟรีๆ นะครับแถมไม่ให้เลยลูกค้าผมทุกคนนะครับสบายใจได้นะครับนี่ครับรอยครีบลงบนโรงงานนะครับยังอยู่สภาพเดิมแบบนี้แสดงว่า เดิมแท้แน่นอนนะครับเป็นขั้นตอนตั้งแต่การผลิตเลยไม่มีพ่นสีทำสีมานะครับ ด้านในนะครับกว้างๆแบบนี้ได้มาเป็นเบาะหนังสภาพใหม่ๆตึงๆนะครับพาชมโครงสร้างกันรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับหากพี่ๆสนใจคันนี้รีบติดต่อมาก่อนที่คันนี้จะติดจองไปเพราะว่า CX-3 มีแค่คันเดียวเท่านั้นและเป็นสีขาวด้วยสีขาวดูสะอาดสะอ้านสบายตาดีนะครับผมยังชอบรถสีขาวเลย นะฮะมาจับมาจองกันได้นะครับเงินจองเนี่ยผมไม่มียึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวนแน่นอนพี่ๆสบายใจได้นะครับหรือว่าเข้ามาทดลองขับแล้วเกิดชอบคันอื่นชอบ Mazda 2 มากกว่าหรือว่าชอบเป็นยาริส ตัวอื่นนะครับก็สามารถบอกผมได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับจองไม่ต้องจองเพิ่มนะครับผมเปลี่ยนให้เลยทันทีนะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นระบบภายในนะครับนี่ครับได้มาเป็นเบาะหนังนะครับทรงสปอร์ตแบบนี้สีดำด้านนะครับเบาะหนังสภาพใหม่จริงๆครับชมนะครับนั่งสบายๆนะฮะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction cruise control ก็มีให้นะครับสำหรับตัวไฟหน้านะครับตั้งเป็น auto ได้นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็ตั้งเป็น auto ได้เช่นกันนะครับ shortcut ด้านขวานะครับจะเป็นปุ่ม auto start stop นะครับประหยัดพลังงานนะฮะแล้วก็มี parking sensor นะ มีระบบเตือนความปลอดภัยรอบคันนะครับเตือนสิ่งกีดขวางสินะครับเตือนสิ่งกีดขวางรอบคันพี่ๆไม่ต้องกลัวชนนะเวลาถอยเข้าจอดในสถานที่ต่างๆนะครับ มาที่แผงควบคุมนะครับฝั่งคนขับนะครับก็กระจกเนี่ยไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ฝั่งคนขับมี central lock ให้มีตัวล็อกกระจกนะครับแล้วก็กระจกข้างสามารถปรับและพับแบบไฟฟ้าได้เลยนะฮะพี่ๆดูวัสดุนะครับภายในเนี่ยใหม่มากๆนะครับเหมือนพี่ๆได้มือหนึ่งป้ายแดงออกไปใช้งานนะครับแผ่นรองยางมีให้ครบนะครับนี่แผ่นรองด้านในนะครับปูมาครบหมดครับชมนะฮะคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับนี่เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ซ้ายมือได้เลยนะฮะ เดินเครื่องเงียบๆแบบนี้ครับชมภายในเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างเงียบเลยนะครับ คันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ 76,703 กิโลเมตรเท่านั้นครับชมนะครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตแบบนี้ใหญ่ๆนะครับมาพร้อมจอเครื่องเสียงระบบ touch screen นะครับกล้องหลังกล้องถอยก็มีให้อ่ะ นี่ฮะกล้องถอยนะครับกล้องมองขณะถอยจอดมีให้เส้นกะระยะมีให้และที่สำคัญมีเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางด้านหลังให้ด้วยด้านหน้าก็มีด้านหน้า4จุดด้านหลัง4จุดนะครับเรียกได้ว่ารอบคันเลยนะครับสำหรับตัวจอเครื่องเสียงนะครับยังรองรับนะครับเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ฟังวิทยุได้ฟังเพลงได้นะครับรองรับระบบ Navigator ระบบนำทางให้นะครับ ถัดมาที่ด้านล่างนะครับจะเป็นระบบแอร์ครับชมนะฮะปรับแบบ manual แบบนี้เลยนะฮะนี่ผมเปิดเบอร์1ให้นะครับผมปิดไว้เดี๋ยวลมแอร์เนี่ยเขาจะเข้าโทรศัพท์นะครับถัดลงมาด้านล่างจะเป็นตัวชาร์จมือถือไร้สายครับชมนะครับ Wireless Charger นะครับมีให้ตรงนี้นะฮะก็สะดวกสบายมากๆนะครับเวลาใช้เวลาบนรถนานๆนะครับสามารถเอาโทรศัพท์มาวางชาร์จแบตได้เลยนะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็นรูเสียบ USB นะครับแล้วก็ Power Outlet มีให้นะฮะ อันดับต่อไปนะครับจะเป็นระบบเกียร์ครับเกียร์เป็นระบบออโต้นะครับแล้วก็มีโหมดขับขี่มาให้เลือกด้วยนะครับใครอยากได้อัตราการเร่งที่ดีไปโหมดสปอร์ตนะครับได้เลยการขับขี่สนุกนะครับสำหรับตัว Mazda นะครับมาพร้อม signature ของเขานะครับจะเป็นปุ่มควบคุมตรงจอให้นะครับนี่สามารถ สั่งการไปที่ปุ่ม Home ได้นะครับแล้วก็ฟังเพลงได้นะครับนี่เขาจะเชื่อมเข้ามาอัตโนมัติเลยนะครับปุ่มระบบนำทางมีให้นะครับปรับเปลี่ยน volume ต่างๆได้หมดนะครับคันนี้มาเป็น เบรกมือไฟฟ้านะครับ Parking Brake แล้วก็ Auto Brake Hold มีให้นะครับ Auto Brake Hold เนี่ยหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับลูกค้าผมถามเข้ามาเยอะแล้วนะครับ Auto Brake Hold เนี่ยก็คือการที่เหมือนสมมุติว่าเราไปจอดรถนะครับแล้วเราเกิดเข้าเกียร์ P นะครับ เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะ ล็อกขึ้นเองให้เองอัตโนมัตินั่นเองเขาเรียกว่า Auto Brake Hold นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้เบรกมือไฟฟ้าทำงานอัตโนมัตินะครับเราก็กดปิดได้นะครับ มาที่ตรงกลางนะครับจะเป็นที่ใส่ของครับผู้ชมนะฮะที่ใส่ของใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่พักแขนนะฮะ เปิดขึ้นมานะครับจะเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆมีชั้นวางให้นะครับ ภายในต้องบอกเลยว่าออปชั่นเรื่องความสะดวกสบายนะครับเทคโนโลยีต่างๆ Mazda 2 Mazda 3 เขาทำมาดีนะครับ Mazda CX-3 สินะฮะพูดรวนไปหมดนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยตามตรงนะครับผมเพิ่งเห็นคันแรกนะครับสำหรับ Mazda CX-3 นะครับภายในใหม่ขนาดนี้เลยครับชมนะครับในราคาแค่ 529,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 พี่ๆได้ Mazda CX-3 ไปใช้งานเลยนะครับ สำหรับ Airbag นะครับเขาให้มา4ใบครับชมนะครับมีกระจกด้านหน้าให้นะฮะ มีที่ใส่แว่นให้นะครับตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถเปิดไฟได้นะครับอ่านหนังสือนะครับหรือว่าใช้ค้นหาสิ่งของต่างๆนะครับนี่ด้านหน้าที่บังแดดก็มีกระจกให้นะครับภายในต้องบอกเลยสภาพดีมาก นะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาดูแลดีจริงๆนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะฮะประวัติศูนย์นะเขาเข้าเช็คศูนย์อยู่ทุกระยะแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นรถใหม่ปี 2022 เองนะครับสำหรับด้านหลังนะครับได้มาเป็นเบาะหนังสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับสามารถพับได้ครับชมเบาะตอนที่2นะครับภายใน legroom นะฮะก็สามารถเหยียดขาได้เลยนะครับมี พรมนะครับแผ่นรองเนี่ย วางให้นะครับรองอีกชั้นหนึ่งนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้2ใบคู่หน้านะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆสบายใจได้นะครับ เรียกได้ว่าภายในใหม่จริงๆครับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับสภาพพร้อมใช้งาน Mazda CX-3 2.0 Blade Plus นะครับ จะเป็นรุ่นรองท็อปนะคุณผู้ชม นะครับผลิตปี 2022 นะครับเป็นตัว Mid Year นะครับ อันดับต่อไปนะครับใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อมาเลยนะครับก่อนที่ คันนี้จะไม่ว่างเอานะครับผมจะพูดอยู่หลายรอบมากเพราะว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีกว่า30ท่านนะครับขายบนพื้นที่ออนไลน์นะฮะสื่อคันนี้กระจายไปทั่วแน่นอนนะครับเพราะว่าเซลล์ท่านอื่นนะเขาก็จะมีลูกค้าของเขานะครับมีลูกค้าในมือนะครับแต่หากพี่ๆ กลัวว่าจะไม่ได้คันนี้ก็สามารถโทรเข้ามาจองไว้ก่อนได้เลยนะครับ การซื้อรถนะครับการจัดไฟแนนซ์เนี่ยไม่ยุ่งยากนะคุณผู้ชมนะครับขอแค่มีรายได้เนี่ยเป็น2เท่าของค่างวดรถนะครับอย่างคันนี้ผ่อนอยู่ 9,000 นะครับใครที่รายได้หรือว่าเงินเดือน 18,000 บาทนะครับ ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยฮะคุณผู้ชมนะครับยิ่งมีเครดิตเคยผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงมาตลอดนะครับก็สามารถยื่นกู้ได้ง่ายๆนะครับยื่นกู้สินเชื่อรถยนต์ได้ง่ายๆเลยนะครับผ่อนสบายๆคันนี้ผ่อนอยู่ 9,000 ในเรทฟรีดาวน์ใครที่อยากลดยอดผ่อนนะครับสามารถดาวน์เข้ามาได้ไม่ว่ากันหรือว่าถ้าเกิดใครอยากเอารถคันเก่ามา turn นะครับเราก็มี ตี turn ให้นะครับเอาไปวางเป็นเงินดาวน์นะครับก็จะผ่อนถูกลงนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Mazda Skyactiv G 2.0 ลิตรเป็นเบนซินนะคุณผู้ชมนะครับการใช้งานดีประหยัดน้ำมันนะครับเดินเครื่องนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยนะครับระบบภายในระบบไฟทุกอย่างนะครับใช้งานได้ปกติฮะคุณผู้ชมนะครับก่อนผ่อนรถไม่ต้องห่วงนะครับเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ จากภายนอกนะฮะมาตรฐานเยอรมันเขามาตรวจรถให้นะครับครอบคลุมถึง274จุดรอบคันนะครับถ้าพี่ไปเสียตังค์ตรวจเองนะครับ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับต่อคันนะของเราตรวจให้ฟรีก่อนปล่อยรถทุกเคสเลยนะครับ และยังไม่พอนะครับระบบของเหลวเราเปลี่ยนถ่ายใหม่ให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำเครื่องน้ำเกียร์หล่อเย็นทุกอย่างนะครับสบายใจได้เลยว่าพี่ๆเนี่ยจะได้รถที่มีคุณภาพเกรด A ออกไปใช้งานนะครับนี่ครับบริเวณเบ้าโช้คหรือว่าหัวกะโหลกนะครับยังเห็นรอยสปอตเป็นอาร์นะครับน็อตนะครับไม่มีการขันไขขยับนะฮะสภาพคันหน้าอยู่สภาพเดิมไม่มีบิดเบี้ยวนะครับพลาสติกทุกอย่างสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังต่างอยู่ครบนะครับระบบแบตเตอรี่เดี๋ยวช่างเขาตรวจให้นะครับ สำหรับฝากระโปรงหน้านะครับ ก็ลอนขึ้นรูปฝากระโปรงชัดเจนนะครับรูระบายอากาศกลมสวยนะครับนี่มีฉนวนกันความร้อนมาให้ด้วยนะครับ ตรงกลางแบบนี้นะครับสักสลักโลโก้ CX-3 ไว้นะครับ เป็นของเดิมแน่นอนครับผู้ชมนะฮะ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ พาชมกันรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้และสนใจนะครับ อยากได้คันนี้เป็นเจ้าของนะครับสำหรับตัว Mazda CX-3 2.0 Base Plus นะครับ ปี 2022 คันนี้กับราคาแค่ 529,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 9,000ถ้วนนะฮะ ดอกเบี้ยพิเศษไม่ต้องห่วงนะครับ เรทดอกเบี้ยเขาปรับมาเรียบร้อยนะครับ ได้เป็น 2.39%ฮะชมนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็รีบติดต่อมานะครับที่ 0888994496 นะครับหรือจะ add Line ID ก็ได้นะฮะ topprp92 นะครับผมจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้ ผมท็อปเพชรยนต์นะครับที่ปรึกษาการขายนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะสีขาวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือ 2 ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ